เดี๋ยวได้คุยกับสารวัตรแจ๊ะเดี๋ยวก่อน นี่นะคนนี้นะครับที่พามือปืนขับรถหนีนะฮะ ยิงปืนงานวัดแล้วไม่จ่าย สอบถามได้นะครับตัวนี้นะฮะ โทรศัพท์ ตัวไหนฮะ ตัวนี้ พันเดียว หมื่นสองครับแปดพันห้า นี่ตัวนี้ก็หมื่นสอง ในใน TikTok นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะฮะ ไม่มีคาราโอเกะ นะครับแต่นี่ คาราโอเกะด้วย เล่นได้ทั้งไฟแบตไฟบ้าน ข้างในถ้าไม่ใช่ สามจี มาเอาเงินคืนแบตไม่ใช่ หก เอส มาเอาเงินคืนนะฮะตัวนี้ แถมไม่ลอยให้อีกหนึ่งคู่ ปกติถ้าปีใหม่ไม่มีให้เห็นเลยหมด ใบนั้น แปดพันห้า ครับตัวนี้ แปดพันห้า ใบนี้หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับตัวนี้นะฮะ อ่าต่อเสียงกลางเนี่ยเสียงกลางแบบนั้นนะนะ อ่าแล้วก็มีราคาถูกๆพันแปด โน่น ร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะฮะ จริงๆไม่ได้เอามาขายนะจะมาจับปีใหม่แล้วไม่ได้เล่น ก็เลยขายถูกๆไปนะแต่ตัวเนี้ยรับประกัน เล่นก็กดเลย น้ำหนักตัวนี้อยู่สามสิบกิโลนะ